สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วนะจ้า วันนี้แม่น้องไอติมจะพาสมาชิกน้อยๆอย่าไปทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้อง ดูนี่อย่าทำน้องอย่าทำน้องน้องท้องอยู่ พาสามล้านสี่ล้านแล้วพาไอ้เจ้าเห็นเนาะพี่น้องมาสอยกันเหตุงานได้มื่อนี่ เพราะว่า นี่ซื้อกล่องข้าวมาน้ำพี่น้องจะมาเก็บหมากพี่น้อง ป้าไปหาเก็บหมากกัน เพราะว่ากินข้าวก็ต้องทำงานซอยกันพี่น้องเพราะว่าคนเลี้ยงกับบ่แม่นที่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ ท่านแมวก็ต้องซอยกันหมาก็ต้องซอยกันอ่ะ ไปตาม ว่าแล้วเขาก็มาเก็บมากัน อุ้ยเห็ดปวกลายแห้งพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกว้ายมันบ่แม่นเห็ดปวกมันเป็นหมากพี่น้อง หมากมันร่วงกำลังสิเบิดแล้วบ่ได้มาเก็บเลยอ้าวมาซอยแม่เก็บบ่ลูก เนี่ยเจ้าเมียวนี่พี่น้อง เพิ่นกำลังท้องอยู่นี่ กำลังท้องลูกแรกเด้อนี่เด้อ เบิดหัวอาหารคือกันพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งประมาณสองถุง เอาค่านมของน้องไอติมนั่นแล้วมาซื้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีเงินเลยจึงได้มาหาเก็บหมากไปขายนี่นะ แม่ไอติมจะไปขายหมากหมากหมาก ไปห่อแล้วก็ยังไปทุบอีกได้พี่น้องหนังทุบหนังตีอีก เพราะนั้นแหละก็คอยเอาไปขายบ่ท่านได้ไปขายจะเถื่อพี่น้องตอนนี้ตีฮักก็ได้เจ็ดโล เดี๋ยวพอได้เมื่อได้เอาไปขายเดี๋ยวสิทำคลิปให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทนเบิ่งมาเก็บก่อนพี่น้อง เบิ่งมาเก็บก่อน มาเก็บน้ำกันเพื่อนๆ เก็บหมากได้สำหนึ่งเลยพี่น้องกินข้าวเช้ากันเถอะ มากินข้าวเช้ากัน กินข้าวเช้ากันข้าวเช้าแม่น้องไอติมนะ เอาเอานี่เป็นถังพี่น้อง ใกล้บ้านแห้งในใกล้เฮือนแห้งจนถือกล่องข้าวมากิน พี่น้อง อาหารว่างก็กินหมักส้มพี่น้องน่าเนี่ยหมักส้มมันหลายเนาะ เอามากินกันเพื่อน กินข้าวกับปลาชิ้นเดียวพี่น้องเอ้ย เพราะความจน กินข้าวกับ ปลาส้ม หนึ่งสิ้น กินแล้วก็ ทำงานต่อเก็บหมากต่อพี่น้อง แมวอยากกินบ่ลูก มาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ อุ้ยบอกกินปลาส้มท่านผู้ชมเอ้ยแมว อันนั่นแหละอะ ลูกมา เจ้าเล่ห์ได้พี่น้องอ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินพอเป็น นี่เติมกำลังเนาะเติมแรง อ่ะ วันนี้แม่น้องไอติมก็จะขอเก็บหมากต่อบัดนี้ นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆได้ในหมาก อ่ะเก็บหมากซอยแม่เก็บหมากเร็วๆ มาเร็วๆมามาซอยหมากเก็บหมาก เก็บหมากแล้วจะได้กินอาหารดีได้ได้ซื้อโครงไก่มาให้หนึ่งโครง แม่กับบ่ทันมีเงินคือกันนั่นแหละ บ่มีเงินให้กินดีอยู่ดีดอกลูกเอ้ย ขอจึงได้ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นี่ มาซอย เกื้อปูนเนาะให้ไปถึงฝั่งเดี๋ยวพี่น้องมาแน่นี่ นี่แต่มาขอกินแต่แม่น้องไอติมกะบ่ได้ให้กินดีเด้อพี่น้อง บางมื้อก็กินข้าวเปล่ากับน้ำปลานี่ มานี่ เพราะว่าคนก็กินไปสั้นนะพี่น้อง คนก็กินไปสั้นนะแมวหมาก็ต้องกินไปสั้นนะนะ แต่เพิ่นมาอยู่นำกันเฮ็ดจังไดนี่แต่เพิ่นลงมาทางนั้นได้เพิ่นบ่ได้มาแบบเฮาเลี้ยงได้พี่น้อง มีเพิ่นลงมาเฮาก็ให้เพิ่นกิน แต่ก็บ่ซอยเฮ็ดงานเบิ่งแน่นี่ ซอยแม่เฮ็ดงานแล้ว อันนี้ก็เจ้าแมวน้อยนะนี่นี่ก็ได้สมาชิกมาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ได้สมาชิกมาเพิ่มอีกอะ เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีก เงินเงินเดือนของน้องไอติมหกร้อยกะเอามาซอยซื้อเข้ามานำบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บตามดินกินตามหญ้า หาบักบากเลี้ยงลูกน้อยลบลบลบอย่าลบนี่ นี่เต็งไว้ให้ยังหมากนี่ มาเต็งไว้ให้ยัง ไปเก็บหมากมาเดี๋ยวนี้เลย เก็บหมากเลยซอยกันซอยกัน โอ้ทำมาหยอกน้ำนะ ทำมาหยอกน้ำพี่น้อง เอามานี่บรรยากาศดีๆมีความสุขกับหมูหมาแมวนะพี่น้อง พี่น้อง เก็บได้สองถังกว่าๆพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งได้นี่แม่น้องไอติมนี่เปลี่ยนสีได้ตลอดได้พี่น้องดูนี่ เมื่อกี้มาปากยังดีๆอยู่แป๊บเดียวปากโป๊กโจกอีกแล้วแพ้พี่น้องจักแพ้ยังยังหาสาเหตุบ่ได้ตั้งแต่คลอดลูกออกมานี่ กินยังเมื่อกี้กับปากบวมมันนี่ก็ขึ้นหน้าได้พี่น้อง พี่น้องเป็นว่าเคยเป็นคือแม่น้องไอติมบ่คอมเมนต์มาบอกได้เด้อเผื่อแม่น้องไอติมต้องไปหาซื้อยามากินนี่กินยังก็บ่ได้ก็บ่ฮู้สาเหตุพี่น้องแป๊บเดียวเอจักหน่อยก็สิบวมเจอขึ้นเลยพี่น้อง ถึงต้องหน่อยบ่กล้าถ่ายนี่แดงๆนี่ฮะคันนิ่มๆๆขึ้นเลยลิปสติกก็บ่ได้เคยทาได้พี่น้อง อ่ามาฮอดนี่แม่น้องไอติมเขาจบคลิปเลยเด้อเดี๋ยวจะเอาหมากไปตากเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมเด้อเพื่อเป็น กำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ แล้วบรรยากาศสิได้ อย่าลืม ซอยเบิ่งคลิปแม่น้องไอติมเด้อ เพราะแม่น้องไอติม ได้สี่พันชั่วโมงพี่น้อง พอได้ผ่านนะนะพี่น้องพอได้มีเงินมาซื้อข้าว ให้เจ้าเมียวแล้วก็เจ้าอาหารหมาเพิ่นนะพี่น้องนี่ นี่ ตอนนี้ก็ ซับมีหน่อยพี่น้อง ทำงานผู้เดียวพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ทำงานพ่อใหญ่หนวดผู้เดียวมือละสามร้อยพี่น้อง แม่น้องไอติมกะบ่ได้เฮ็ดงานน้องไอติมถึงสองขวบ แม่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเลี้ยงลูก ช่วงนี้หนาวผลไม้บ่ทันได้ได้พี่น้อง ผลไม้มันกำลังออก แม่น้องไอติมหาดซับพี่น้อง บ่มีเงินซื้ออาหารให้แมว บ่ได้มาขอพี่น้องดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มามามาขอว่าให้พี่น้องซอยดอกนะ แค่ว่าให้ เอฟ ซี ซอยส่ง ไปถึงฝั่งฝันพี่น้องอย่างน้อยก็ได้ซอยชีวิตสัตว์ตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนับสนุนนะพี่น้อง ที่ให้โอกาสแม่น้องไอติมมาถึงจุดนี้ โอเค thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องชาวลาว และพิเศษก็พี่น้องชาวไทยพี่น้องแม่น้องไอติมมาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย พี่น้องประเทศไทยให้ความอบอุ่น ตลอดมาตลอดตั้งแต่แม่น้องไอติมใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะมาเมืองไทยเด้อพี่น้องบ่ได้ย่องย่อส่งเสริมพี่น้องจริงๆจากใจจริง สบายดี